สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีที่เจ็ดแล้วนะครับ นั่นก็คือการทำให้ผู้อื่นนะครับ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยมีคุณสมบัตินั้นอยู่แล้ว ซึ่งในข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะเปลี่ยนแปลงผู้อื่น โดยปราศจากความขัดแย้งกันนั่นเองครับ เราคงเคยได้ยินนะครับว่าทำแบบไหนก็ได้แบบนั้น คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น จะพูดอะไรก็จะเป็นแบบนั้น เรื่องเหล่านี้แหละครับมันอาจจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเขาเหล่านั้นนะครับ นับถือคุณหรือเลื่อมใสความสามารถบางอย่างของคุณ หรือแม้กระทั่งตัวคุณนะครับ ที่คุณเนี่ยนับถือตัวคุณเอง คุณก็คงงงๆนะครับ วันนี้ขอเล่าต่อมาแปลกๆ พูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลย คืออย่างนี้ครับ ถ้าคุณต้องการคิดพูดหรือทำบางอย่างให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ หรือว่าสมมุติง่ายๆว่าถ้าคุณเนี่ยอยากให้ลูกน้องคุณปรับตัวนะครับ คุณก็แค่คิดซะว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยมีคุณสมบัตินี้อยู่แล้วทีนี้แหละครับ คุณคิดสิ่งใดเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งนั้นไงครับ เพราะสิ่งที่คุณคิดเนี่ย คุณได้อุปโลกเขาแล้วว่าเขาเนี่ยจะเป็นแบบนั้น ดังคำกล่าวของเชคสเปียร์นะครับ ที่กล่าวไว้ว่าจงสมมุติว่าท่านเนี่ยมีคุณงามความดี ถ้าหากว่าท่านเองเนี่ยไม่ได้มีมันอยู่เลยนะครับ หรือก็คล้ายๆกับที่ผมเนี่ยคอยย้ำอยู่บ่อยๆนะครับ ว่าเราทุกคนนะครับ ก็ต่างเป็นคนดีด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ แต่สุดท้ายนะครับ การที่เราเนี่ยได้อุปโลกผู้อื่นนะครับ ว่าเขาเนี่ยเป็นคนดี เขาเองเนี่ยแหละครับ ก็อยากจะพยายามให้เป็นแบบนั้นให้จนได้นะครับ หรือไม่คุณลองสังเกตตัวอย่างนี้ดูสิครับ ถ้าคุณมีลูกนะครับ คุณเองนะครับ ก็อยากให้ลูกคุณเนี่ยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ส่งเขาไปเรียนพิเศษในสิ่งที่เราอยากเรียน เล่นเกมในสิ่งที่เราอยากเล่น เล่นของเล่นในสิ่งที่เราเนี่ยต้องการมานานแสนนาน หรือแม้กระทั่งการเล่นกีฬานะครับ ตัวเราเองเนี่ยก็อยากทำอยากเล่นมานานแล้วแต่เรานะครับก็ไม่มีโอกาสได้ทำ เราจึงมอบความต้องการทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นของเรานะครับ อาจจะไม่ได้เป็นของลูกเราเลยเนี่ย ให้เขาไปหมดเลยนะครับ ซึ่งคุณเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็อุปโลกลูกของเรานะครับ ให้เป็นไปตามความต้องการของเรา มนุษย์เราทุกคนนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไม่ว่าจะรวย จะจน จะเป็นขอทาน หรือจะเป็นโจรนะครับ ก็ต่างตั้งตัวเองนะครับ ว่าสิ่งที่ฉันทำมันดี มันซื่อสัตย์ มันสุจริตจนพากันยกย่องสังคมในปัจจุบันนะครับ ของผู้ที่เห็นผิดเป็นชอบกันไปหมดนะครับ คุณยังจำเรื่องราวของพัสดีที่ผมเล่าไว้ในตอนที่แล้วได้ใช่ไหมครับ เขาเนี่ยค้นพบว่าการชมนักโทษที่แสนจะเลวร้ายทุกๆวันนะครับ มันก็อาจจะทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นคนดีขึ้นมาได้ เขาก็ยังย้ำอีกนะครับว่าทางเดียวเลยที่จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จ นั่นก็คือ การทำให้เหมือนว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเกียรติเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนเขามีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่แล้ว เพราะการทำเช่นนี้นะครับจะทำให้เขาเนี่ยแสดงอาการการตอบรับการยกย่องก็ภูมิใจว่าเขาเนี่ยมีผู้ไว้วางใจไงครับก็ขอสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าการที่เรานะครับจะจูงนิสัยความคิดหรือการกระทำของใครคนใดคนหนึ่งนะครับโดยไม่ให้เกิดความบาดหมางกันเนี่ยเราจำเป็นต้องทำให้เขานะครับรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนเช่นนั้นไงครับและทำให้เขาเห็นนะครับว่าเขาเองเนี่ยก็มีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่แล้วแต่สิ่งเหล่านี้นะครับมันควรค่าต่อการเปลี่ยนแปลงคนที่มีจิตสำนึกเพื่อจะให้เขาเนี่ยเป็นคนดีนะครับไม่ใช่ไปใช้กับคนที่ไร้จิตสำนึกและไม่มีทางที่จะดีได้นะครับดังนั้นนะครับเราควรมีสติในการรู้ถึงสิ่งที่ผู้อื่นเนี่ยปฏิบัติกับเรานะครับถ้ามันเป็นไปในทางที่ดีเนี่ยก็ยิ่งดีเลยนะครับแต่ถ้าไม่นะครับมันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคมในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับซึ่งเราอย่าลืมนะครับไอ้สังคมในอนาคตที่เราพูดถึงเนี่ยมันคือสังคมของลูกๆของเรานะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปปฏิบัติในทางที่ถูกที่ควรนะครับสังคมเราเนี่ยก็จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนั่นเองครับสำหรับในวันนี้นะครับขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ